บัวป้อนดิ เอ้ยกินนี่อ่ะ ขาวกินนี่อ่ะ เอาบัวกินจริงนะลูก ทำไรลูก บัวทำไรลูก ให้ขาวกินอะไร กินใบไม้ เอาถามขาวดิกินไหม ขาวกินไหม บัวป้อนดิ เอ้ย กิน <laughs> บัวป้อนดิ เอ้ยกินนี่อ่ะ ขาวกินนี่อ่ะ เอาบัวกินจริงนะลูก บัว เฮ้ย มันกินจริงๆอ่ะ เอ้ย เป็นไปได้อ่ะ บัว เป็นไปได้อ่ะ เฮ้ย ป้อนขาว ป้อนขาวเลยเหรอ ป้อนใส่ปากสิลูก
กินได้ไง
กินจริงอีกอ่ะ ขาวกินไหม
อุ้ย
กินจริง
ขาวกินใบไม้อ่ะ
น้องบัวป้อนไง <laughs> น้องบัวป้อนมันไง
โอ้ย อะ อะเฮ้ย ขาวกินใบไม้เอาจุ๊บเราจุ๊บเรา
ขาวจุ๊บจริงนะลูกขาวจุ๊บจริงๆนะมดกัดเปล่า
ดูสิดูสิ โอ้
มันผักมันผัก
<laughs>
ไม่กินอ่ะ
กินไหมคะ ไม่กินเหรอคะ ขาวทำอะไรแล้ว น้องบัวไหนลองเอาอย่างอื่นให้พี่ขาวกินไหมคะ
ขาวกินไหมอ่ะน้องบัวป้อนอีกลูก บัวป้อนอีกค่ะ บัวป้อนใบไม้ให้พี่ขาวอีก ขาวขาว
กินก่อน
ขาว
น้องบัวลองอันนี้สิคะ
ขาวจะกินขนมแล้ว
น้องบัวลองอันนี้สิคะ
กินเหรอ
ให้ขาวให้ขาวกินลูกให้ขาวกิน
ลองสิคะลองพี่ขาวกินสิคะ
กินไหม ขาวกินไหม บัวปล่อยปล่อย เอาวางไว้ลูก
ไอ้ขากิน
น้องบัวลองอันนี้สิคะ น้องบัวลองอันนี้สิคะ
บัวไม่กินแล้วนะให้ขาวแล้วลูกโยนไปเลย
โอเคให้พี่ขาวไปเลยนะคะ
ว้าว
น้องบัวลองขนมปังดิคะ ให้ขนมปังค่ะ
ให้ขาวกินลูก
ให้พี่ขาวกินค่ะ ลองฉีกก็ได้น้องบัว
น้องบัวฉีกเป็นชิ้นเล็กๆก็ลูกเหมือนให้อาหารปลาลูก ชิ้นเล็กๆ ให้ขาวให้ขาวไป
ไอ้ขาวกินที่ กินมันเลย
เดี๋ยวก็กินลูกเดี๋ยวขาวก็กิน น้องบัวดึงขนมปังไปชิ้นเล็กๆให้ขาว
น้องบัว ลองทิวลี่ทวินไหมคะ ลองเลยไหม น้องบัวลองกินเองเลยใช่ไหม โอเคเดี๋ยวคุณพ่อแกะให้นะ
ขาวกินใหญ่เลยลูก
โอ
หิวมาจากไหนเนี่ย
้ พี่ขาวกินขนมปังเหรอ ว้าว โอเค ทิวลี่ ทิวลี่ทวิน นี่ของน้องบัวค่ะ น้องบัวค่ะ
ไอ้ขาวกิน
เดี๋ยวให้พี่ขาวน้องบัวอันนี้น้องบัวปล่อยเลยลูก
เหมือนกัดใหญ่ๆ
โอเค คุณพ่อแกะให้แล้วน้องบัว
ไหน
บัวกินนะลูกอันนั้นน่ะ ขาวช็อกโกแลตกินไม่ได้น้องบัวกินเลยลูก ไปไหนน่ะไปไหนน่ะ
เอ้ยน้องบัวกินเอ้ยขาวกินใหญ่เลยขนมปังอะลูก
ฮะ ขาว อ้าว
<laughs> ขาวกินใหญ่เลย น้องบัวกินเลยทิวลี่อ่ะน้องบัวกินทิวลี่เลยค่ะ
<laughs>
กัดเลย โอเค อร่อยไหม อร่อยไหม อร่อยใช่ไหมคะ
อร่อยไหมลูก โอ้โห ขาวไม่เคยกินขนมปังเหรอ
น้องบัว น้องขาวอีกสิคะเนี่ย
Oh, you're so funny.
นี่
กดไลค์กดแชร์ให้น้ำบัวโดดตะไคร้ได้ค่ะ
บ๊ายบาย
บายบายค่ะแล้ว
บ๊ายบายลูกบ๊ายบาย subscribe ด้วยค่ะ